สวัสดีค่ะบ๊วยอรวรรณนะคะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำวิธีการดูตารางฝึกอบรมทั่วไทย อันดับแรกให้เราเข้ามาที่ www.srikrungbroker.co.th คลิกเมนูคำว่าบริการ ระบบก็จะแสดงกำหนดการฝึกอบรมประจำเดือนกรกฎาคมขึ้นมา ให้ท่านดูสาขาเบอร์โทรติดต่อของสาขาเพื่อจองฝึกอบรม และวันเวลาที่มีการจัดฝึกอบรม หากท่านต้องการดูว่าสาขานั้นมีการฝึกอบรมในหัวข้ออะไรให้คลิกเข้าไปที่ชื่อของสาขาก็จะปรากฏหน้าจอของรายละเอียดการฝึกอบรม ทีนี้เราก็จะมาดูว่าหัวข้อฝึกอบรมต่างๆ นั้นเหมาะกับสมาชิกอย่างไรบ้าง หัวข้อแรกเลยคือความรู้ด้านพื้นฐานประกันภัยพรบรถยนต์ หัวข้อที่ 2 คือหลักสูตร First Step ซึ่งหลักสูตรนี้จะเหมาะกับทั้งตัวแทนใหม่และตัวแทนที่ต้องการจะเชิญผู้สนใจเข้าร่วมฝึกอบรม หัวข้อ Next Step จะเป็นหัวข้อที่จะสอนอ่านในเรื่องของหน้าตารางกรมธรรม์การนำเสนอในเรื่องของการเช็คเบี้ยประกันหน้าเว็บไซต์ หัวข้อสุดท้ายคือการตรวจสอบบัตรนายหน้า สมาชิกสามารถที่จะจองลงทะเบียน งานตรวจสอบบัตรนายหน้าที่สาขาที่มีการเปิดจองอบรมค่ะ ขอบคุณค่ะ